श्री रामचरितमानसाय नमः स्वाहा।
नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी स्वाहा। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी स्वाहा।
ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจากแดนพุทธภูมิ วันนี้เราอยู่กันที่ท่าน้ำอัศสีภายในตัวเมืองพาราณสีประเทศอินเดีย และมีโอกาสได้รับชมพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู นั่นคือพิธีอารตี เป็นการบูชาด้วยไฟ เป็นการบูชาสักการะต่อเทพเจ้าในศาสนาฮินดู สำหรับผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูนั้นเขามีความเชื่อว่าเปลวไฟหรือแสงสว่างจะช่วยขจัดปัดเป่าความมืด ความไม่เป็นมงคล รวมถึงความโง่เขลาออกไป ทำให้ชีวิตของผู้ที่เข้าร่วมพิธีกรรมนั้นเกิดความเป็นมงคล พิธีกรรมทั้งหลายนั้นจะสำเร็จสมบูรณ์ไม่ได้เลย หากว่าขาดขั้นตอนการอารตีไฟนี้ ซึ่งการอารตีนั้นมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งเรียกว่าสันธยารตี คือการบูชาในสองคราว คือในเวลาเช้าและตอนพลบค่ำ ลักษณะที่สอง การอารตีหลังจากการประกอบพิธีมงคลต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว การอารตีประเภทนี้จะทำหลังการประกอบพิธีมงคลเท่านั้น และจะไม่กำหนดเวลาที่ตายตัว ซึ่งในพระพุทธศาสนาของเรา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เคยได้ตรัสเรื่องของการบูชาไว้สองประการด้วยกัน ซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้ในคราวก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งในวันนั้นเมื่อเทวดาทวยเทพทั้งหลายได้ทราบข่าวการจะเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้มาบูชาสักการะพุทธองค์ด้วยการโปรยดอกไม้สวรรค์คือดอกมณฑารพ เมื่อพระอานนทเถระได้เห็นดังนั้น จึงเข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ไม่มีใครแม้สักคนที่เคยได้เห็นดอกไม้สวรรค์นี้ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสตอบกับพระอานนทเถระอย่างนี้ว่า ดูก่อนอานนท์ การบูชาเราตถาคตด้วยอามิสบูชา คือการให้ข้าว ให้น้ำ ให้ผ้า ยวดยานมาลาของหอม เครื่องลูบไล้ที่พักที่นอนและเครื่องประทีปต่างๆ เป็นของดี เราตถาคตสรรเสริญ แต่นี่ก็มิใช่การบูชาเราตถาคตอย่างสูงสุด การจะบูชาเราตถาคตอย่างสูงสุดนั้นเรียกว่าการปฏิบัติบูชา คือการที่พุทธบริษัททั้งหลายได้ไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจพระสัทธรรมคำสอน และนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ดีแล้ว มาประพฤติมาปฏิบัติใช้ในชีวิต เพื่อให้เกิดความเจริญในธรรม เพื่อให้เกิดมรรคเกิดผลแก่ตัวผู้ปฏิบัติเอง นั่นต่างหากจึงถือว่าเป็นการบูชาเราตถาคตอย่างสูงสุด